ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการคลอด การคลอดเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้คุณแม่ทั้งดีใจและเจ็บปวด อีกทั้งยังทำให้เกิดความวิตกกังวลตามมาอีกมากมาย เนื่องจากไม่ทราบถึงกระบวนการคลอด คลิปนี้จะเป็นคลิปให้ความรู้เกี่ยวกับการคลอดในระยะต่างๆ เดี๋ยวไปรับฟังกันได้เลยค่ะ การคลอดปกติ การคลอดเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เกิดจากมดลูกบีบตัวขับเอาทารกออกมาทางช่องคลอด โดยทารกครบกำหนดคลอดจะอยู่ในช่วง 37-42 สัปดาห์ และมีศีรษะเป็นส่วนนำ ระยะเวลาการคลอดจะไม่เกิน 24 ชั่วโมง การคลอดในระยะต่างๆ เป็นอย่างไร ระยะที่ 1 ของการคลอด หรือระยะเจ็บครรภ์คลอด จะเริ่มจากคุณแม่มีอาการเจ็บครรภ์จริง จนถึงปากมดลูกเปิดหมด 10 เซนติเมตร ระยะนี้จะใช้เวลา 12 ชั่วโมงในครรภ์แรก และ 8 ชั่วโมงในครรภ์หลัง เป็นช่วงเวลาที่คุณแม่นอนรอคลอดอยู่ในห้องคลอด ระยะที่ 2 ของการคลอด หรือระยะเบ่งคลอด ระยะนี้จะเริ่มจากปากมดลูกเปิด 10 เซนจนถึงทารกคลอด ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่คุณแม่รู้สึกอยากเบ่ง และจะมีการหดรัดตัวของมดลูกถี่และรุนแรงมากขึ้น เพื่อช่วยให้ทารกคลอดออกมาทางช่องคลอดหมดทั้งตัว ระยะที่ 3 ของการคลอด หรือระยะคลอดรก หลังจากที่ลูกน้อยคลอดออกมาแล้ว จะเป็นขั้นตอนของการทำคลอดรกต่อไป โดยระยะนี้จะใช้เวลาไม่เกิน 30 นาที ระยะที่ 4 ของการคลอด หรือระยะ 2 ชั่วโมงหลังคลอด เป็นช่วงที่ต้องเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนของคุณแม่หลังคลอด หรือภาวะตกเลือดหลังคลอด เป็นช่วงเวลาที่คุณแม่และลูกน้อยได้อยู่ด้วยกัน เพื่อเสริมสร้างสัมพันธภาพ และสายสัมพันธ์แม่ลูก
จะเห็นได้ว่าการคลอดมีทั้งหมด 4 ระยะด้วยกัน ซึ่งถ้าคุณแม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระยะต่างๆ ของการคลอด
จะทำให้คุณแม่ลดความวิตกกังวลลง และมีประสบการณ์การคลอดที่ดีค่ะ